I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive.
โอเค วันนี้เล่น Zone 4 จบ
แหม
พี่ฟิวจะลงแล้วเปล่า
ตอนนี้ก็มี
ตามใจ
Anime exzenfire
พร้อมทุกเมื่อ
ฮะ
นะครับ
พร้อมทุกเมื่อ
แล้วก็
อะไร
แล้วก็
อะไรอะไรแคนดี้
แล้วก็
ถ่ายอยู่แล้ว
แล้วก็ map Zone 4 อ่ะ เอ
จะเล่นเลยไหมล่ะเดี๋ยวสร้างห้องให้
เอาดิ
เอ
มา beginner 1นะ
โอเค
Beginner
รหัส11
Beginner 1
รหัส 11
ห้องนะ
ห้องอะไร
ไม่ห้อง46รหัส11
46
โอเคเดี๋ยวเลยนี่ว่า
11
เราเล่นแบบไม่มี E นะ
11
โอเคจัดให้
เราจะมองเห็นในพวก
เล่นไงอะมี 3คนครับ
E กระจอก
เออ
ไม่อีเหรอ
ไม่
แบบไม่ขี้โกง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้นะ มา
โอ้โห DX อยู่คนเดียว ไม่อีแน่ ไม่อีแน่เหรอ
แป้งอยู่คนเดียว
โอ้ย เอาเข้าไป
โอ้ย นี่มันสายอะไรวะยูโดใช่ป่ะตอนลุมคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้โห อยู่คนเดียว เดี๋ยวใครบอกพี่เบนโดนอยู่คนเดียวล่ะ
โอ้ย โอ้ย
แหม
เออนั่นแหละ ดีมาก thank you
โอ้โห
ที่ผมหายไปได้คือช่องนี้
โอ้ยอะไรว้าว
อะไรว้าว
กดคิวทันไว้
เออ
จับไว้จับไว้
โอ้โหยดับอนาถ
โอ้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 ย
ฟิวไม่
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟิว เดี๋ยวข้างล่าง
โอ้ย
อีกนิดเดียว
โอ้โหดูคนเรา
ไม่อีแต่ W ไม่อีไม่อีแต่ W
ถ้าเกิดมี E นี่ถ้าจะ E ไปแล้วเนี่ย
ใช่ เราประกาศอี ฆ่าใครไม่ได้เลย
เอ้าไม่ให้ใช้อีก
ถ้ามีนายซูโม่จะมา โอ้ดีมากอยากได้ เตะเตะตา
โอ้โห
เอาดิตามมาตาม
เฮ้เฮ้ โอ๊ย
เอื้อ
อะ
ตายไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
เอาดิ อะไรอะไรอะไร
ไม่ได้แดกพูดเลย
อะไร โอ้แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอพี่ฟิวแค่นี้เหรอ
<laughs>
เฮ้ยจะฆ่าใครได้สักตัวไหมเนี่ย ครับโอเคได้ละ
โอ้ยโอ้ย มาได้สามตัว
<laughs>
เออไม่ได้แดกหรอกครับ โอ้ย โอ้ยลอยได้
ไอ้โอ้โหมีเกาะ
อะไร อะไรอะไร
โอ้โห
เอ้ยใช้ว่านะ
เดี๋ยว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  แย่งตู
อื้อหือ
โดนแย่ง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พูดเลย
โอ้ย เฮ้ยเอ็นสายฟ้านี่หว่า
โอ้โห
อุ้ย
อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย
โอ้โหดูเลือด ดูได้ไม่เท่าไหร่ก็ตาย โอ้เล่นอะไรวะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห
นี่
มาลงมานี่ไม่ได้ติดที่พี่ฟิวด้วยนะ
โอ้
ผมติดที่พี่ฟิวอะไรเนี่ย พี่ฟิวเป็นคนมาไหนเนี่ย
พอ
ตอนไหน
ที่ลอยเลยอะ
ตอนไหน
เออ
โอ้ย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 ตกเลย มามามา เลือดแบบโทษที โอ้ยเอสปูด ไม่หาได้ใจดีวะสายนะสายดี ถ้าแบบแต่ละท่าแบบคนดีมาก
โอ้โห
โอ้โห ดับสองอะไรล่ะ
ในเรื่องอีกแล้วอุ้ยโดนได้ จิ้มลูกตา
เดี๋ยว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 กูโดนแย่งแล้วเหรอ
เออ นั่นแหละแพ้แน่นอนนะ แต่ก็ยังเลี้ยง1 2 3อยากเล่นไอ้ที่บอสอะ
โอ้ลงดันยากไม่เอา
อยากเล่นบอสอะ
โอ้
ไม่ลงดัน
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
โอเค เดี๋ยวชุดก่อน
<laughs>
โอ้โดนแย่ง
ต่อเลย
โดนบังคับให้ยืนคนเดียว
ต้องเอาด่านที่แคบๆหน่อย
<sighs>
จะได้มันๆอ่า
เอาดิด่านนี้ก็ได้ เดี๋ยวมา
ใช่นะ
ห้ามเล่นบอสนะ
โอเค
โอ้เล่นบอสเนี่ย
โอ้โหมาเป็นเทควันโด
โคตรเกลียดเลย
เลย เอ้ยไม่ใช่เทควันโดดีเอ็กเหมือนเดิม
โอ้ถ้าเจอบอสตามมานะตูมเดียวเละ
เดี๋ยวเลยนะ
แต่มันอีไม่ได้ไง
เอ้า ยังใส่ได้เหรอ
<laughs> ชุดเลย
ของหมดแล้ว ของหมดแล้วใส่ได้
มันบั๊กของเกม
ติดล็อกพอเยอะใส่ได้เหรอ
เดี๋ยวพอกดเข้าห้องปุ๊บแข่งใช่ไหม มันก็ไม่มีชุดอะ
มาต่อ
มาได้เลยละ
เปลี่ยนสายเป็นเทควันโดมา สกายแดนสกายแดน โอ้ย โดนอีกแล้ว อะไรวะตลอด
เฮ้ย โอ้ภาษานงานอย่างดี
อืม มาเป็น tag team
เฮ้ยจะตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
ไม่ทันว่ะโอ้โห
เลยว่ะ
ไม่ทันไง
ตานี้ความโหด เฮ้ยมันมี เพิ่มนี่ว่ะเพิ่มเอทีอะ
โน
สกัดขา
ขอขโมยก่อนละกัน
ลอยได้
โอ้โหโหย
ตายเองเนี่ยตานี้ไก่เรา ไม่เป็นไรไก่ตาเดียวไม่ตายหรอก
โอ้โห
ดับเบิลโอครับ
ตายคู่เลย โชว์ เล่นอะไรแกะเล่นอะไรแปลกๆแก
โย
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
นั้นดูดเลือดขออยู่ขอดูหน่อยได้ไหมเลือดอะ
เห็นไหมบอกแล้วแต่ก็ตกที่โลย
ได้เลือดแล้ว
ใช้ให้มีคุณค่า
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหย
โอ้โดนอีกแล้ว thank you พี่คิว น่ารู้แล้วช่วยทำไมช่วยเราฆ่าเอง
ไม่
โหดโหดโหดนี้ต้องเจอปาบ ปาบ ไปเป็นแจก W
เราไม่ยุ่ง
โอ้โหไม่น่ามาเลยมาให้โดน
โดนลุมจนได้ ที่โลแล้วกู เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมเราจะไม่ยอมใครที่หนึ่งไม่รู้บึ้มบึ้มไปก่อน
โอ้โห
WO กลับมาที่เก็บของเลยครับ
โหดเนี่ย
อะไร
โอ้โหย
รอดรอด โอ้โห อะไรดังแจก นั่นโดนแย่งหมดเลยของอะ ไม่สู้ละ
นี่แหละติดพิษ ติดพิษ เตะแล้วปั๊บเป็นลูกบอลเลย อะไร
โอ้โหย
โอ้โห
เก็บอย่างเดียว
อ๋อหลับคาตีน
รับคาที ก็จะ พักแป๊บ
ถ้าไม่อีนะถ้าเกิดห้องไม่แบบ ไม่อีนะมันนะ
โอ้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 เป็นไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เก็บแม่โอ้ไม่ใช่เราดีกว่าใครได้วะ
โดนแย่งอีกแล้ว
โอ้ย ยังรอด
อะไร อย่าลุก
โอ้โห
พี่เบสมานี่หน่อย
อะไรมาทำไมอ๋อเลือดจะฆ่านี่เองเข้าใจแล้ว โอ้ย สกาย
ขอบคุณที่ให้กล่องนะ หมาให้กล่อง
เอาเลยใครจะต่อยเอาเลยไม่ได้ห้าม
โอ้โหไม่ต่อยหรอกต่อยเพื่อ ต่อยก็แปลก อย่างนี้แหละถึงต่อยอ่ะ
โอ้โห โดนทีแก เดินกันลักเนี่ย
โอ้
เก็บ
ย
เก็บตับเลย พี่ฆ่ามันฆ่ามัน
อ่า
โอ้
อีกแยะ
เย่วินว่ะที่สองเนี่ย
คลิปมัน12 นาทีแล้วนะเนี่ย
เย้
เออ
ไหนได้คลิปดีแล้ววะ สองละ เอาคลิปนี้จบนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยบ๊ายบาย
อ้า
โอเคจบแล้วพี่ฟิว
เออเออ เปลี่ยนด่านไม่ยอม
โอเคแค่นี้แหละ
ชอบ
นี่ด่านนี้
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวมาตอนนี้หาย
Subscribe ด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ บ๊ายบาย